สวัสดีครับ มาเพื่อนๆมาชมน้องแมวกินข้าวนะครับ ตอนนี้น้องน็อตก็กำลังเอาน้องแมวมากินข้าวนะครับผม ครับผมน้องน็อต Channel นะครับ ตัวเล็กหายไปไหน อุ้มมากำลังมาแล้วน่ะ เนี่ยกำลังไปอุ้มมาเลยโกยสามสี อุ้มได้ไหม ไปอุ้มมาปะนั่นนะ กับน้องน็อตนะครับเอาแมวมากินข้าวนะครับผมจับแมวมากินข้าวนะครับ น้องแมวตัวน้อยๆนะครับผมตัวน้อยๆน้อยมากนะครับ เออเนี่ยกินเก่งกว่าเพื่อนนะเนี่ย ครับน้องแมวครับ อ้วนมากเลย เป็นน้องน็อตนะครับเอา น้องแมวมาทานข้าวนะครับน้องแมวมาทานข้าว นะครับผม ก็จะเป็นแมวของน้องน็อตนะครับผม น้องน็อต Channel นะครับ ครับ น้องแมวกินข้าวกำลังน่ารักเลยนะน่ารักทุกตัวเลยนะครับผมนี่ กระบะใครกระบะมันเลยนะครับ ของใครของมันนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตัวเล็กนี่ก็ไปกินทุกอันเลยนะครับผมนี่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 ตัวเล็กเนี่ย กินทุกอันเลย กินเก่งมากตัวเล็กนี่กินเก่งมาก ครับ กินเก่งมากๆเลยนะครับผมนะครับโอ้ยน่ารักจริงๆเลยนะครับผม โอ้ ไข่เจียวนี่ได้เยอะกว่าเพื่อนเลยนะเนี่ยฮะ ได้กระบะใหญ่เลยเนี่ยไข่เจียวเนี่ย จะเป็นไข่ดาวนะครับนี่ไข่ดาวนะครับผมไข่ดาวอันนี้คือไข่เจียว อันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะครับ ข้าวผัด อันนี้จะเป็นข้าวปั้นนะครับผมเป็นน้องข้าวปั้นนะครับผมโอ้ยข้าวปั้นจริงๆนะครับน้องแมวข้าวปั้นนะครับกินเอากินเอาเลยนะครับผม กินเก่งมากครับผมน้องแมวข้าวปั้นนะครับผม อันนี้จะเป็นไข่เจียวนะครับได้กระบะใหญ่เลยไข่เจียวนะครับผม โอ้ย นี่จะเป็นข้าวผัดนะครับโอ้กินเก่งมากข้าวผัดนี่หมดแล้วนี่หมดแล้วหมดแล้ว ดูตัวที่อ้วนมากเลยนี่ข้าวผัดนี่ ข้าวผัดนี่อ้วนมากเลย อันนี้จะเป็นไข่ดาวนะครับผมดูน้องแมวไข่ดาวนะครับผมโอ้ นะครับผม น้องแมวไข่ดาวนะครับนี่นะครับลายสวยเลยครับสามสีนะครับผม น้องแมวไข่ดาวตัวอ้วนนะครับอ้วนเหมือนกันนะครับอ้วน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  อ้วนมากเลยเนี่ยน่าน่าน่าหาแย่งเพื่อนกินแล้วนะ อืมอันนี้ข้าวผัดนะครับข้าวผัดนี่ข้าวผัดอันนั้นจะเป็นข้าวปั้นนะครับข้าวปั้นนะครับผม โอ้อันนี้แม่เขามาแล้วนะครับผมอันนี้ก็แม่เขานะครับข้าวเจ้านะครับผมข้าวเจ้านะครับผม ข้าวเจ้านะครับนี่มาใกล้แล้วเนี่ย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 ชอบมาใกล้กันนะเนี่ยฮะ ข้าวเจ้านะครับข้าวเจ้า น้องแมวข้าวเจ้านะครับเป็นแม่แม่ นี่ไงแม่ลูกๆนี่นะน้องแมวนะครับ ผมน้องแมวทุกตัวเลยนะครับ ผมนี่จะเป็นลูกของข้าวเจ้านะครับ ลูกของข้าวเจ้านะครับ ผมนี่โอ้สี่ตัวนะครับสี่ตัวนะครับ ผม อันนั้นจะเป็นน้องสุดนะครับ ผมน้องสุดสุดท้องนะครับ ผม คอกที่สองนะครับ ผมอันนี้คอกแรกครับ ผมนี่ ลูกข้าวเจ้านะครับคอกแรก สามตัวนี้คอกแรกนะครับ ผมคอกที่หนึ่ง นั่นจะเป็นคอกที่สองนะครับข้าวปั้นตัวเดียวนะครับ ข้าวปั้นคอกที่สอง มานะครับ มารับชมน้องแมวน่ารักน่ารักด้วยกันนะครับน้องแมวกินข้าวนะครับ ผม น้องแมวกินข้าวนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องแมวด้วยนะครับ สวัสดีครับผม